สวัสดีครับ ชื่อพัชราจิรวชิรศักดิ์ ชื่อเล่นชื่อพัชครับ ATOM5 ตอนนี้อายุ 22 ปีครับ เกิดวันพุธที่ 11 พฤษภาคม 2531 จบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรังสิต คณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ งานอดิเรกที่ชื่นชอบก็คือเล่นกีฬา ร้องเพลง เต้นบีบอย เล่นเกม แล้วก็ซ่อมคอมพิวเตอร์ ประกอบคอมพิวเตอร์ ความสามารถพิเศษก็คือซ่อมคอมพิวเตอร์ประกอบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำ web design ทำ graphic design เต้นบีบอย ร้องเพลงเนี่ยนะครับ ที่ชื่นชอบมากที่สุดก็คือ น่าจะเป็นเรื่องคอมพิวเตอร์ทั้ง สวัสดีครับ ชื่อพัชราจิรวชิรศักดิ์ ATOM5 นะครับ วันนี้ก็คือจะมาแนะนำตัว ก็เรียนจบจากมหาวิทยาลัยรังสิต คณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ ตอนนี้ก็คือเปิดร้านคอมพิวเตอร์อยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันนะ ตามมาเลย นี่ร้านเรา ก็โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่มีอุปนิสัยร่าเริง แล้วก็ขี้อาย ชอบ ซ่อมคอมประกอบคอมพิวเตอร์ ชอบทำเว็บไซต์ ชอบ ทำวิดีโอกราฟิกอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยว่าร้านเรา เป็นไง เข้ามาเลย อันนี้ก็ร้านเรานะ ก็ เวลาความสามารถพิเศษอะแล้วก็งานอดิเรกก็คือเราชอบซ่อมคอมพิวเตอร์ เราจะมีคอมพิวเตอร์ที่เรารักอยู่เครื่องนึง อยู่ตรงโน้น เครื่องนี้เป็นเครื่องเทพเรารักมากเลยอันนี้เราประกอบเอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาดู อันนี้คืองานอดิเรกของเรา เราซ่อมคอมพิวเตอร์อยู่ทุกวัน แล้วก็พัฒนาร้านของเราไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะ ก็จะมีชิ้นนี้ ชิ้นนี้คือการ์ดจอ อันนี้โดยรวมเขาเรียกว่าเมนบอร์ด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ CPU แล้วก็ช่องใส่แรม power supply แล้วก็เป็นฮาร์ดดิสก์ ก็คือพวกนี้คือจะเป็นอุปกรณ์หัวใจหลักในการประกอบคอมพิวเตอร์1เครื่อง
บล็อกใหม่ดิครับ
แล้วก็ เหตุผลที่เข้าร่วมประกวดโครงการ ATOM 2011 ก็คือ เป็นคนที่ชื่นชอบและติดตามหนังสือ Atom มาตั้งแต่ปีแรกๆ แล้วก็เล่มแรกๆเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออก ก็เลยอยากพัฒนาตนเอง พัฒนาความสามารถ อยากเจอกับเพื่อนๆเยอะๆ และได้มีประสบการณ์แบบในชีวิตมากขึ้นนอกเหนือจากที่เป็นอยู่ แล้วก็อยากแบบว่า เจอ เพื่อนๆที่สังสรรค์ไปสังสรรค์กันไปแบบว่าไปเที่ยวเล่นกันไปช่วยเหลือสังคมด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามการประกวดได้ที่หนังสือ @tom act ฉบับต่อไปนะครับอะตอมเบอร์ 5 นะครับ